แดดแดดพี่น้องเบื Wh ้งแนสร้างเหตุงานแบบไวแฮงเนาะคุกข้าเจ้ามุงรังคาแป๊บเดียวหนึ่งทีแล้วแล้วได้โต้บานหลังไงเนาะตอนนี้คือกําลังเข่าหองที่สองแล้วคกคนี่เนาะหองที่เป็นอนาออกไปทางหนาานีเหตุงานแบบว่าลวดไจทันใจขนาดปุ๊ปปุเขาสิ เขาอยากฝากกล่องขึ้นให้สร้างทายให้ได้หน่อยไอแป๊บ <c oughs> สิประมาณนี้เลยจ้ามุงกำลังสีเหลวตัวบ้านใหญ่เนาะ <c oughs> ว่าสองคนทัทง้ทงเทิงทั้งลุมกับยืนเนาะ <c oughs> และส่วนทางเงินครัวก็คือกำลังเริ่มเห็ุกินเนาะถาสร้างพี่เนาะเพราะว่าตอนนี้กับ <c oughs> ป่าไปสิบ <c oughs> เอ็ดโมง มัอนี้สัตว์ป่าก็คือสิลบนกเนาะ <c oughs> อ่าเพราะว่าไอ้แป๊บเราเอามาพี่น้องแล้วก็ะแ้าเบาแบ่งหายเมื่อวานนี่ก็เลยสิเห็ดหลับนกเติมกันสร้างกักการได้เรียนตอนเช้า,าก็กำลังเห็นกิน นี่กดรถอืมๆกดรถเด้อเนาะไปนึงเนาะอ้าเรียบร้อยแล้วบ่ตอเฮือนนั่นน่ะ ถูกจบบร่อยจ้าแล้วก็พูดยูเทิงลังคาก็คือ,คอมีแต่ดึงขึ้นไปเลยนะทุกคนนี่สองคน เชิงลังคาสามคนเนาะสามสี่คนดูดสองถ่ายเหยียดเปนของตาทุอยู่สนทางขูาและช่อจะไม่เคยเห็นนอะอยู่ทางหน้าบ้านนี่เราเป็นคนอะ่ะเราตรวจงาน เป็นทีมจ้าเด็ดเนาะฟูอยู่หลังขานั่นแล้ยเป็นคนสั่นสูงเนาะ นหลังคาคุณนะแต่กะใส่หนอดกะใส่ไปนำนอฟุ้นสองคนอยู่ทึ่งพุ่งเห็น่อยู่นี่แจ้งค่ะเว้ยแจ้งนึงอันใดฟ้าพี่น้องเพื่อพากเรียวำบักเลยลายให้อีโป้ทอดก็ได้ Thank you. ก่อนถอดหมูกับหลอดอ่าหลับนกน้องหลับน,ก,บนกอีองตงครับกับถอดหมูจะเสริมสร้างเป็นคนเอามำหอยเด้อนกนี่เด้อบริยักษ่ะงกินสั่งหามาเมื่อนี้สั่สงมากินก่นอนก่อนก็ตัวแม่นลงติดหลับใจ อันที่สิไปปักซองก็สิไปพี่น้องเห็ดแบบกระลังฝ้าออเลยตอนนี้เนาะก็ว้ากันแล้วนาะพวกอันแต่เส้าพูดแหละเขาอยากไปซื้อเครื่องเนาะก็ไปเวียดเขาเมลุนแล้วก็อยากไปซื้อผ้าแล้วแล้วพากันเห็ดกินให้สร้างแล้วแลาซื้อผากันไปปักซองจ้าซื้อเสร็จปะโอเค อันนี้มันมันบดได้เค็มแหี่จสิบเป็นน้ำอใส่น้ึแก่พอเค็มเราบดเยเ้มเราบดาอก็บดเอดได้ยาอันที่เหลือเป็นหั่นก็เจีวก็หอมหอมมน่ดเค็มคือได้ด ล<ข>าบหนกเสบกอกพี่นอ้องปุ้ง,งตะเสบค่ะล้เวเรียบร้อยเด้อยทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นลวกเดาอ้อมคีเล็กเนาะลวกดอกพักเมนูอาหารเที่ยงืัอนี้แล้วจะเป็นลาบหนกพี่น้องแล้วก็ทอดกระดูกหมูเนาะมีแตเนวตะเสบอาหารบ้านเฮาพี่น้องลาบกินกับผักกัยญงนกกระเสบต่อไปกระเสบกราขัด หลังจากที่เฮาเห็ดกินแล้วพี่น้องสร้างน้ำมุงลังค่าแล้วพอดีเนาะแล้วอันในตัวบ้านล้างใหญ่อะพอดีจ้ะเหลือแต่หนาบ้านมาทีเนะะาะตาขาเจกกำลังจับหนอนจับยังล้ะกะแล้วคือสิลงมากินเขาเทียงเนาะส่วนเฮาก็จะไปตลาดก่อนอเตรียมไว้ให้เรียบรย้่อยเพียงที่เที่ยงปุ๊บโอ้มีรอมาใส่หน่อยแม่ว่านะเฮานะเอาไปกินน้ำก่อนเลยค่ะอเอายืนลงมาหนีไม่หับม้าไหวแน่นีนี่ไม่จะจับเฮาสิหับนี่ มาจับกล่อง้เฮะไว้วหลังจากนัดสุมหฮาวกับพากันไปปักซองพี่น้องเนาะบึ่งในซื้อเครื่องเต็มรถบ่าจักข้องขายข้องบ่าขายเอ้าข้องเฮาอยู่ใส่บันิสูแนวปิ่งกระเมนแล้วของยายแสงอีกต่อนะคะต่อม่รูอ่นม่เออลูกน้องไปใส่บั๊ ก,กว่าบนนาบรรทุนมันนไปชมาบมาหอดบ้านพี่น้องก็คือยายแสงเราเปิดหันถาเนาะยายแสงเปิดหันถาเด้อคันแมนถาเปิดพร้อมกันมือนีคือสิบรทันได้ขายอยู่ได้ขายอยู่บ่หมือนเปิดก็ได้ขายโหลดหมืออ่นบ่เอาท่าเลมเนาะโอ้ยมันบ่โฟกัสนี่จ้าของขายมือนีพี่น้อง ากระสิบกค่อยมีออียงหลายเนาะชิมีหัวใจมูหัวใจไกใส่เกาะอ,อีซานแล้วก็ปีกไก่จ้า,า,านมนหมูพรนในเฮดเมืเม่อนี้เออน้อหมูบกค่อยมีคนถามแต่คันมีเขาก็ซื้อม,มันยังเหลืออยู่สามโลสุดท้ายและข่อยหันเมื่อแรกก็ยังสิเตียมเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ซื้อเครื่องมาเต็มระบบค่ะคิดว่าเสียมันกลุ่มอาทิตย์หนึ่งยัาสิเด้ออกไปอยากไปตลาดอาทิตย์ละเ่ออ่าถ้ามือได้ค้ายดีก็ได้ไปได้ไปไเพรา่อ เดี๋ยวนี้มันก็คือสบายบนหนึ่งเฮามีตู้แช่เก็บเนาะทุกคนกัสามารถเก็บไว้หลายมืออืม้านในก่อลีทีแบบว่าคายบ่คอยดีมันก็สีหลายมือจังเบิดคัขันคลายดีกัแป๊บเดียวมันก็เบิดแลเลยเนาะก็ต้องได้ออกไปอีกปีกเต็มยุตตลาดก็ขาดตลาดเด้เมื่อนี้สื่อเป็นเงินบาทเนาะเบิดพันสามร้อยหกสิบบาทนะคะเดี๋ยวไปตรวจเครื่องกันนี่แหละค่ะหันปิดไปสองมือเนาะ เย่อันนี้นะคะลูกชิ้นชีสห้าบาทสิบบาทจ้ะอยู่ใส่บะพังเพลงนี่นะเพือนสั่งนี่ใครทงบอกโอ้เราเอาตูยังมาคือดังแท้จะเป็นคนดังตีซื้อข้าวปุ้นมาพี่น้องอยากตำข้าวปุ้นข้าวปุ้นแบบเพ็ดเพดส่วนๆคือสีเสบบัคับนี้เค้กเราขายดีมากเบอร์ตูบ่ะแล้วก็หนึ่งสุดท้ายหมดค่ะโอ้เดี๋ยวสิพาปเบิ่งดีแล้วเนาะขายเบิร์นั่นดีแล้วเพราะว่าเฮือนเฮาน่มันหมอดรอจันเข้ามาแล้วพี่น้อง อ่าเมื่อน,นี้ขาเจ้าคือสิบมงหลังคาแล้วเพราะว่าเขาต้องเรียวระบอกแต่ว่าการยังสีเลือใส่เซื็อกเซล่าเดยยังเลืออีกบก,กีมือเข้าเจ้าก็คือสิเรลวเมื่อแล้วเขาก็ต้องได้จ่ายเงินค่าสร้างค่าอุป,ปกรณ์เล็กเนาะเพราะว่าเขาใจท่านได้เบิร์เดอันที่ใจสดไปกับซิมีหลังคาเนาะแล้วก็บแบบพวกเล็กซองบินแกลกจ่ายแล้วก็ะจไปหลยบินแหละพี่น้องตอนนี้ก็ยังางหลยบินอยู่ <laughs> ช่วงนี้ก็ขอให้ห่านขายของขายดิบขายดีเทนำเททานเนาะเพราะฉะนั้นคนเบิ่งก็ฝากเบิ่งโฆษณาสวัสดีดูทุกคนเดี๋ยวสิาไยเบิ่งตู้เค้ยกยายเสงก่อนเครื่องกระเขาไม่จ้าซื้อน้ำอัดหลอกอารมณ์มาเนาะซื้อมาจะปักซองผู้ที่จริงอยากได้แป๊บสี่อีกอันหนึ่งอะขอยก็บเรื่มทำแล้วเลยที่เป็นลังอะนี่อันนี้คือมีลูกค้าจองเบอร์เลยทุกคนเนาะอันไซกองไถทงเรียบร้อยปื๊ดถาดแต่จะคล้องเพิ่มมาฮับนี่ Uh, ถูกนี่นนนนนมีเจ้าของอันนี้ก็มีเจ้าของอุ๊ยเดี๋ยวซันสิบอกเขามาเอาเนามือก่อนนะพี่พแพนเราสื่อเคกแลหักมือนะ่ะเฮาผัดบอท่นันได้เฮดแล้วก็เลยบอกอันมอเข็มนะวะเฮ้ยอันเหมือ,อนบัตเฮดแล้วสันชีเสร็จบอกให้มาเอาเด้อวะไปเสร็จบอกใหนะ้เขามาหับเคก็กก่อนเงินเราใจเรียบร้อยเนาะลูกค้าสาแซงเดอจ้านั่งเต็มอยู่ โออยากอายลูกค่ากัมมใอใเห็ดปล่อยลอยอยู่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวพอกันคลิปหนาเด้อสบายดีไปหาเตรียมแนวต่ำก่อนเมาโลดก็มนันี้นั่น,น,ะนะอ